แทบไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นตกพวกปลาบงปลาบึกไซส์30 40เนี่ยหนูบอกว่าเล่นได้เลยนะคะสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้านHaThaiFishing Sukhumvit 85นะคะ นี่วันนี้ลูกค้าทักกันเข้ามาเยอะว่าพี่ผมจะกลับสงกรานต์แล้ว ตามหา POSEIDON ตัวเก่าอยู่เพราะว่างบประหยัดจัดให้หน่อยนะครับ จะไปตามหาตัวเก่ากันทำไมคะในเมื่อตัวใหม่เข้ามาแล้วหล่อแบบจบๆจัดมาแบบจัดเต็มนะคะ ใครที่มองหารอก POSEIDON มินิอยู่นะคะ แนะนำว่าให้มาเล่นตัวใหม่ได้เลยนะคะ จุสายได้เยอะแต่ว่าตัวเล็กนะคะ น้ำหนักรอกเบาขึ้นจัด มาแบบงานกริปมากแล้วข้อสำคัญคือ ราคาโปรเดิมนะจ๊ะ 3,990 บาท แต่เดี๋ยวก่อนดูสไตล์เขาก่อนนะคะ สีทองนี่มัน Conquest นี่นา ส่วนสีบอลแดงนี่โคตรหล่อดุดันนะคะกำลังเบรกสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบรกขนาดไหนอัดปลาบึกกลางตกสวายมาให้แล้วนะคะ กับ POSEIDON ตัวใหม่ล็อตปี 2023 นะคะ ใครที่จะไปมองหารอกตัวเก่าอยู่นะคะ ไม่ต้องหาแล้วนะจ๊ะ มาจัดเจ้าตัวนี้ได้เลย POSEIDON 50 SJ นะคะกำลังเบรกสูงถึง 20 กิโล จัดมาแบบหล่อๆ พร้อมแขนแต่ง knob แต่งอย่างเท่ งานเก็บมาแบบครบๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเบรก 20 กิโลเนี่ยประมาณไหน นี่ มีช่องสล็อกตรงนี้ให้นะคะ คือแจ้งเตือนนะคะว่า อันนี้เบรก 80 แล้วนะ นี่ถ้าเราจะดันสุดปุ๊บกด full แล้วก็ดันขึ้นไปอีก มาดูกันนะคะว่าเสียงลั่นหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเราเบรกสิ นี่ไม่ออกเลยนะพี่ โหดมาก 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 ใครที่มองหา POSEIDON ตัวเก่าอยู่ไม่ต้องหาแล้วนะคะ เล่นตัวใหม่ได้เลย ไม่ต้องไปปรับหน่วงแล้วนะคะ เปิดอย่างเดียวตีอย่างเดียวนะคะ ลื่นสะใจนะคะ control ง่าย ไม่ฟู่น้อยมากนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามือใหม่ก็ตีได้นะคะ กิ๊กเสียงเขานี่แบบ อย่างลั่นสะใจนะคะ ใครที่มองหารอกเบสกลางๆ เอาไปใส่คัน jig weight 24นะคะ เอาไปตีสวงสวายตีปลาบึกลงทะเลเนี่ย ในงบประหยัด 3,990 บาท จัดเจ้า POSEIDON ตัวใหม่นี้ได้เลยนะคะ มีมา2สีนะคะ สี เทาดำแบบดุดันนะคะ เทาแดงแบบดุดันนี่เขามาแบบควันบุหรี่เข้มๆเลยนะคะ นี่หล่อมาก มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ กำลังเบรกสูงนะคะ ตัวนี้ นี่หมุนซ้ายก็หล่อนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ ตัวนี้จุสายได้ PE 4ได้280 เมตรนะคะ จุแบบจุกๆนะคะ รอบเกียร์ 6.3 ต่อ 1 นะคะ ลูกค้าหลายคนที่มองหารอบเกียร์แบบ speed หน่อยแนะนำว่าจัดตัวนี้ได้เลยนะคะ น้ำหนักรอกเพียง 345 กรัมนะคะ โอ้โห สวยมากๆนะคะ เรามาดูสีทองกันหน่อยนะคะ หลายคนถามว่าสีทองนี่มันแบบมัน Conquest หรือเปล่า ใช่ หล่อกว่าเยอะ แต่ประหยัดกว่าแยะนะคะ ประหยัดกว่าแยะนะคะมาดูเบรกหน่อยว่าเหมือนกันไหมนะคะ มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาเหมือนกัน ลองปรับหน่อยสิ มันลั่นจริงๆนะคะขอดูเบรกหน่อยสิ นี่ แทบไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นตกพวกปลาบงปลาบึกไซส์30 40เนี่ยหนูบอกว่าเล่นได้เลยนะคะแล้วข้อสำคัญคือขนาดตัวรอกเขาแค่นี้เองนะคะแต่จุสายได้สะใจนะคะ แนะนำว่าให้จัดนะคะงานเนี้ยบๆไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยนะคะกด free spool ปุ๊บถ้าจะตีเหยื่อก็คือกด free spool ลงนี่ ดูเสียงดูความลื่นเขาซะก่อนนะคะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วไม่ต้องกลัวฟู่ค่ะตีง่ายเอานิ้วแปะทีเดียวจบหล่อๆนะคะเขาคิดมาให้เราแล้วนะคะจัดเต็มไปได้เลยนะคะราคา 3,990 บาทนะคะโอนเงินก่อนส่งนะจ๊ะ EMS ครั้งละ50 บาทใครชอบหมุนซ้ายจัดหมุนซ้ายใครชอบหมุนขวาจัดหมุนขวานะคะมี2สีนะคะสี เทาแดงแน่กับสีทองเรียบหรูดูแพงจัดด่วนนะจ๊ะ